อ่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเป็น
ต้อนรับปีใหม่แบบ
นี่นะครับพี่น้อง
เออ
เอฟ ซี ประเด็นแรกประเด็นหลักประเด็นใหญ่นะครับแห่งปีนะครับด่ากันแล้วครับ
ปียังปีสองสองพันยี่สิบห้า
เออ ปีสองพันยี่สิบห้าวันที่หนึ่งนะครับเปิดศักราชใหม่นะครับด่ากันแล้วครับนะ อ่าอะไรครับครึ่งผีครึ่งคนกับอะไรครับ
ครึ่งเงงางครึ่ง
ครึ่ง ครึ่งขี้คันคากกับครึ่งอึ่งครับ <laughs> มันครับบอกได้เลยครับเปิดศักราชใหม่เนี่ยเอากันเลยครับนี่ท้ากันแล้วนะ กูท้ามึงเลยนะอีหยดกูท้ามึงเลย อืม อีหยดว่าจะไหนบ้านี้ถ้ากูไม่พอใจขนาดกูไปถึงหน้าบ้านเลย อืมมันก็เปิดคลิปเสียงได้ค่ะอืม ถ้ามึงไม่พอใจน่ะ มึงมาหน้าบ้านกูเลยอีหยดอีเวน มึงมีเงินค่าน้ำมันไหมล่ะกูบอกมึงอีสัตว์ <laughs> โอ้ยตายแล้วครับเปิดศักราชไม่ก็มั่นเลยแล้วครับพี่น้องเงินจีฮาเลยกู ฮาเลยครับ
มวยถูกคู่ค่ะว่า
มวยมันถูกคู่เอากูเชียกูเชีย <laughs> เอาเลยเอาเลยเอากูเชียเด้ออีฮามึง คบเข้าไปหยุมหีกันเข้าไปเด้อจูเด้อ อ่ามันไผสิเก่งค่ะพ่อไผพ่อมันค่ะเด้อ
กูจะไปพูดให้
นางมันอืม
กูจะไปพูดให้ชอยดอกว่า
กูจะเป็นผู้สอยกูจะเป็นผู้พากให้ เอฟ ซี กูฟัง อืม
เป็นมักผากดอกว่า
อืม กูจะเป็นนักพากย์วันนี้กูจะมาสอยว่าสูกัดกันไปได้ไปได้กูบอกให้ เอฟ ซี กูไปเบิ่งเพราะเปลืองสายตาเดี๋ยวกูจะมาบอกสู่กู เอฟ ซี กูฟังเอง อีฮามึง กบกันเข้าไปชูนั้นหยุมหีกันเข้าไปเด้อ อืมตายเอาไปฝังนั่นน่ะ อืมนั่นไผสิตายไผสิอยู่กับไผบัดนี้ อืมไผสิแพงไผเด้อบัดนี้ ไว้ กะอีหยดเนาะออกมาปกป้องอีหยวกเนาะมันมีแสดงจุดยืนเด้อมันแพงเด้อมันหักเด้อ อืมพี่จโน ภาคไปสีว่าหนังผีบ่ <laughs> กว่าฮอดหนังผีครับ ครึ่งผีครึ่งคนก็มาแล้วค่ะ
มาหลอนแน่ย่านแน่เนาะ
อืมนะ
ทั้งเป็นตะย่านทั้งเป็นหลอนแน่
ครับบางคนก็บ่ได้ถูกหลอกมาหลายเลยบางคนก็บ่ย้านจักเม็ดครับ มันสิ้น เบิ่งดู
พี่จีสวัสดีค่ะ
เออนะ <coughs> พี่จีสวัสดีครับพี่จโนสวัสดีครับนะ นี่แหละครับ แต่อีอีหยดนี้ออกมาแสดงอะไรครับ ออกมาแสดงจุดยืนแล้ว ออกมาปกป้องแล้ว ในเมื่อบักลูกฮวกออกมาพูด ออกมาพูดออกมาแฉ ออกมาแฉอะไรครับออกมาแฉอีหยวกเน่าไง เออ นะครับจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ แล้วอะไรครับ เออมักลูกฮวกขึ้นไร อีหยดก็เข้าไปเมน ทำให้อะไรครับ อีหน้ากากไม่พอใจ เออว่าอีอีหยดนี่ไปเม้นก่อน ไปสร้างอะไรครับ ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับอีหยวก เอ้า ของมันไปด่าอีหยวกเนาะมึงก็บอกมาเอามาปกป้องไง
บ่แม่นตอนคอมเมนต์บ่แม่นเขาอยู่น้ำกันสตินากาก
เขาอยู่น้ำกันเมดอีฮามึงเขาอยู่ด้วยกัน
<laughs> บ่แม่น บ่แม่นอีหยวกเน่าบ่ให้มันคอมเมนต์เข้าไปน่ะอ่า
อยู่ด้วยกันแล้วก็อีหยวกเน่าก็เข้าไปคอมเมนต์ด้วยจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่
เขาอยู่น้ำกันตอนไล่สดนั่นน่ะ
เขาอยู่น้ำกันเขาไปสิแตกเขาน้ำกันอีฮามึง
อ่า <laughs>
อืม
มึงสิมาว่าว่าอียศนี่สร้างความเดือดร้อนให้อีเอียนหยวก
บ่เลยบ่เลยค่ะ
บ่จ้ะเขาอยู่น้ำกัน
อืม เขาบอกให้เม่นค่ะอีฮามึง
<laughs>
นั่นไงครับ อ่า มึงไม่ทะเลยพวกมึงก็ไม่ลึกไม่ไม่ไม่กล้ามาบอกบักลูกฮวกไง ไม่กล้ามาเตือนไม่กล้ามาบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้มึงพวกมึงก็ปล่อยเลยตามเลยเลยทีนี้ เพราะอะไรครับ กลัวบักลูกฮวกออกมาเฉไง อีนี่ก็รีบออกมาไงครับออกมาเล่นอีนี่ก่อนเลย ก็เลยมีการด่าทอกันไงครับ
ใครเข้าข้างอีหยดถือว่าเป็นศัตรูกับก
เออ นั่นคู รับใครที่เข้าข้างอีหยดคือเป็นศัตรูกับมันอีหน้ากากพูดอีครึ่งผีครึ่งคนครับ อืมอีครึ่งผีครึ่งคนพูดแบบนี้ครับ อืม กูบอกมึงเลยนะอีหยดนะ อืม ถ้าไม่แน่จริงนะไม่ไปถึงหน้าบ้านหรอกค่ะนะอืมมึงมีเงินเติมน้ำมันไหมล่ะอีหยดมาเซ กูจะรอมึงอีสัตว์เอา
คนอย่างฉันน่ะอียศอียศคนอย่างฉันถ้ามีปัญหากับใครฉันไปถึงหน้าบ้านเลยค่ะว่าสันดีอ๋ออีหน้ากากท้าทายบัดนี้อีหน้ากากท้าทายเด้บัดนี้เออมึงมาหน้าบ้านกูเลยอียศ
อืม อืม นั่นไงครับ ฮะ เออ นั่นไปจ้ะแม่
<laughs> มึงมีเงินเติมน้ำมันมาไหม
เออทะเลาะกันแล้วค่ะอีหน้ากากทะเลาะกันกับเอ็น อันอีขี้คันคากแล้วค่ะ
<laughs> อีเครื่องผีกับเครื่องขาขี้ข้างคาก
อืม เอออีเครื่องอันนี้อีเครื่องผีเครื่องคนกับเอ็นเครื่องอันอีอึงกับอีอันอันเครื่องขี้คันคากค่ะ ให้กันแล้วค่ะด่ากันแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ นะเพราะอะไร
เปิดพุทธ
อืม
เปิดศักราชใหม่
เออเนาะ เปิดซักกลาดใหม่ค่ะโอ้ยของปีค่ะมั่นเลยค่ะ
ปี วันที่หนึ่งเลยค่ะ
อ่า
ของ
แล้วอีนี่
ของพศค่ะพศใหม่
อ่า อีหน้ากากนี่เข้าไปคอมเมนต์ในในช่องบักอะไรบักหัวลูกนิมิตบัต
อืม
มันจะเป็นแบบนี้ อืม อีนี่ก็เข้าไปคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์ด่าอีหยด อีหยดก็เอาแล้วขึ้นไลฟ์แหละครับ อีนี่ก็ขึ้นไลฟ์ปั๊บห้าชั่วโมง อีนี่ก็มาขึ้นด่าเมื่อกี้นี่
กูก็ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจทุกช่องนั่นแหละอียศอียศเออ
อืมนั่นไงอ่ะ
มึงจะอะไรมึงเออมึงจะแบบ
นั่นไงครับ
นั่นนี่เพิ่นว่าเออ
นั่นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี
แต่บัดนี้อีนากาเพิ่นเป็นแอดมินได้บัดนี้เออ
อืม อ่านะ
<laughs> มึงรู้ไหม
อืม
เออ
อืม นั่นไง
ว่า บอกหัวลูกนิมิตยังไงมันก็เลือกกูเพิ่นว่า
อืม
<laughs> เดี๋ยวถ้าฟังเบิ่งถ้าฟัง
มึงรู้ไหมอีหยด มึงรู้ไหมอีหยด อืม ว่าพี่ธนวยน่ะเป็นของใคร ใครเป็นแอดมินพี่ธนวย มึงอย่าฝันว่าจะได้เข้ามาในช่องพี่ธนวยของกู อีเวน อีหน้าส้นตีน <laughs> พี่ธนวยของมันโอ้ย เขาอยู่ด้วยกันมานานแล้วนะครับเนาะแม่นบอกนะพี่มันดิกาสวัสดีครับ พี่พัฒน์สวัสดีครับ เขาขากันเลยเด้อ ตายแล้วพี่น้อง เอฟ ซี
<laughs> พี่ว่า
ตายแล้วค่ะโอ้ยหยุมบัวเลยบ่แม่น
กันยุมหัวกันเลย เปิดเปิดสักราชไหม
บ่แม่นท่านหยุมครับสิหยุมมันหีกันไปแล้วครับบัดนี้ โอ้ยตายแล้วค่ะคักเลยมวยถูกคู่ขนาดครับบัดนี้ อืม อีขี้คันคากกับอีครึ่งผีครึ่งคน อีลาตาย อืม อีหน้ากาก อืม นะ เออ นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ นี่แหละครับ พี่น้อง เอฟ ซี เห็นบ่ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับนะ อ่า โอ้ยนะครับ เปิดศักราชแห่งปีเลยครับ พี่น้อง เอฟ ซี แล้วออกมาพูดแล้วบัดนี้ ให้อีหยวกเน่านี่แสดงจุดยืนเลย ถ้าจะเอาอีนี่บอกได้เลยครับ บอกได้เลยครับ ออกมาขู่แล้ว ถ้าเอาอีนี่เปิดศึกกันทันทีครับ เปิดศึกทันที
แต่มันแสดงจุดยืนอยู่แล้วอีหยวกตอนนี้มันแสดงให้เห็นว่ามันไปกับใครตอนนี้น่ะ
อ่า นั่นครับ แต่หยวกมันแสดงจุดยืนแล้วว่ามันเอาใคร
เออ
มันเอาอีหยดไง มันไม่เอามึงอีเวน อีหน้ากากอีสัตว์ มึงก็ปึกแต่อีห่ามึง
โอ้ยเขาจะไล่สดปานนั้นยังบ่หูเมื่ออ้ยู่
อืม โอ ย เขาไปน้ำกันไล่สดเขาไปคอมเมนต์นะอีห่ามึง แต่แม่งปึกมึงหนาเนาะอีห่ามึงเนาะ อืม
ตอนนี้
นัด
อีหยวก
จะมาปึกมาปึกแหละจะฉันมันก็เขาสี่เส้นแหละอี
อีหยวกมันเลือกแล้วตอนเนี้ย
อืม นะ
อืม
จากมันปึกมาปึกแหละสั่งบ่ให้มันบ่ให้เขาสี่เส้นเลยอีห่านี่ อืม
อีหยวกมันเลือกแล้วคือเลือกหนึ่งก็คือบ่ใช้บริการในทางกฎหมายกับของไผ
บ่ บ่ครับบ่
ของกลุ่มนี้หนึ่งอืมสองพระเอียนพระอียศนี่ออกหน้าออกตาไล่สดไปนู่นไปนี่ไปสแตกเขาน้ำกันนั่นคือเรื่องที่สองเออ่
ไม่ไม่เลือกเอาเลย <coughs> อืม ใช
อืมนะ
ใช่
เออ
แล้วทำไมถึงเอาอีนี่ไปเป็นพรรคเป็นพวก ว่ามันผ่านฮ้อนผ่านหนาวมาเด้บัดนี้
อ่านหอนมันหนาประสบการณ์สูงว่ะเถอะ
นะ ไปชั่วโมงบินสูงค่ะเรื่องคดีค่ะที่หนึ่งค่ะนะ
<laughs>
โศกโซนค่ะสองปีนี่ค่ะเมื่อเมื่อสกลพระเจ้าบทจักน้องยศค่ะ
เออ สอบพ่อได้บ่รู้จักค่ะ
เออสอพ่อได้ชื่อผู้จักค่ะนั่นไงครับ สิไปไสนะก็สิ
เขา เขาขยาดหมดแล้ว
อ่าสิไปไสนะก็สิเอาสิเอาสิเอายศไปน้ำค่ะนิทานค่ะ
น้องหยดหยอด
อืมโอ้ยยศย้อย <laughs> ย้อยเงียบยัง
<laughs>
โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี มันล่ะครับมันจะดึงแสดงจุดยืนของมันเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม
ใช่อีหยวกเลือกอีหยดนะ
อ่าอีหยอกมันเลือกกับอีอียศ
อีหน้ากากมึงปึกแท้เขาออกอาการปานนั่นมึงยังสิมา
ไว้จะปึกปึกปึกเลยเนาะ
มึงยังสิมาให้คอต่อรองเขาว่ามึงสิเลือกใครเพิ่นวะ
มึงสิมี มึงสิมีสิทธิ์ยังไปต่อรองกับเขาอีห่ามึง <laughs> เออเพราะอะไรมันถึงทำพฤติกรรมแบบนี้และก็เขาไม่กล้าบอกหัวลูกนิมิตและอีเวน เออเพราะอะไรเขารู้แล้ว ว่าพวกมึงจะไปหาแดกหากินกับมันไง เออตอนนี้มันก็รู้แล้วว่าพวกมึงเข้าไปแย่ง เอฟ ซี มันอีเวน นะ อีห่ามึง เกิดมหากรรมการแย่ง เอฟ ซี กันแย่งนั่นแย่งนี่กันไงครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมครับ กูพูดแล้วมันไม่มีผิดนะครับนะ อืมกูพูดแล้วไม่มีผิดมันก็จะทำแผนการเดิมๆนี่แหละเหมือนกับทำ อยู่ฝั่งนี้ไง เห็นไหม มันก็ยังจะหลอกล่ออีส้นตีนให้เข้ากรุงเทพนั่นนะเห็นไหม จะพานั่งเครื่องนู้นนะเพราะอะไรครับจะได้เงินสนับสนุนจาก
อืม
เอฟ ซี ครับ เห็นไหมล่ะ เออ อีหยวกความฉลาดเฉลียวมันก็ไม่ได้ธรรมดามันไม่ได้โง่เหมือนพวกมึง นะ แต่มันไม่พูดเฉยๆ แต่อะไรครับ แต่พฤติกรรมมันบ่งบอก
มันออก
อ่านะ
มันแสดงออกทางพฤติกรรม
มันแสดงออกทางพฤติกรรม
แต่มันจะไม่พูดนะเพราะว่าพอถึงจุดจุดจุดหนึ่งมันก็จะบอกว่ามันไม่เคยพูด
มันไม่พูด แล้วมันไม่พูดแล้วมันแสดงออกจากพฤติกรรมและมันจะพาอีนี่ไปบัดนี้อ้าวมึงจะอกแตกตาย ว่ามันเลือกใคร ต่างบ่มื่นตีหามึง
ยังมีหน้าว่าจะเลือกใครบอก
อืม เดี๋ยวจะเลือกใครนั่นล่ะรับตา
เขาเลือกแล้ว
รับตามีแห้งคือถือค่อยบ่ได้แต่อีหามึงมื่นมึงในหน้าตานั่นน่ะเราตะบัดค่อยนั่นน่ะมีแห้งนั่นรับตาเสือบๆใส่บ่ได้เด้อ มื่นหูมื่นตาในอีหามึงนะ นั่นล่ะมันบัดทุกค่อยนั่นน่ะมันมีแห้งตี นั่นไงครับ อืมมันอะไรมันบ่งบอกแล้ว นั่นไงครับนะ